ต่างๆพระอาจารย์ กับผมนายกิติพันธ์เจริญผลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปง และสมาชิก แล้วก็ กำนันพระ
นะครับทั้งสจทุกท่าน นะครับอย่างสจที่ทุกท่าน ทราบมาดีนะครับเราจะเราจะเรียกสจทิศรุ่งนะฮะ
ฉันได้ เติบโตมา จะเป็น
หนึ่งสองสามแช่งนะครับ หนึ่งสองสาม ที่ ได้รับโอกาสแบบนี้นะครับ และจะมีอะไรดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนที่ส่งเสริมพัฒนาการ
สจปื๊ดนะครับก็อยู่ในทีมงานที่ทำงานกันนะครับเราก็มา
ช่องหมู่ใครหมู่มันนะครับเรา ไม่ต้องรีบนะครับเราเพราะว่า
นะถังน้ำด้วย นะเก็นถังน้ำไป
คนนะฮะพัฒนาพี่น้องประชาชนแล้วก็
หน้าที่กองบัญชาการขับเคลื่อน
ขวาหน้า ขวากลับ ซ้ายข้างซ้ายกลับ
คุณหมอก็บอกว่าถ้าเป็นก็ให้ไป
การแล้วเนี่ยว่าผู้บริหารกับอสม จะลงทุกครัวเรือนครับมีถุงยังชีพไปให้ครับ โครงสร้างประชากร เข้าสู่สังคม
ขวาหน้า ขวากลับ ซ้ายข้างซ้ายกลับ
มามาครับมาเออพี่น้องเราทั้งนั้นไม่ต้องเกิด มามาครับมาเออพี่น้องเราทั้งนั้นไม่ต้องเกิด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย